อ่ะ ทุกคน วันนี้ก็ฝนตกหนักมากเลย ผมต้องอยู่ในบ้าน ที่บ้านคนเดียวด้วยนะ ไฟหันขุม ซึ่งก็นะ ฝนก็ตกหนักนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มาเลยว่าอายุเท่าไหร่ และก็ชื่ออะไร อยู่จังหวัดอะไร อำเภออะไร หมู่บ้านอะไร แต่แน่ๆ ผมอยู่หมู่บ้านหนองไปทางอะนะ ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายบ้านมา มาอยู่นี่ก่อนนะ ที่นู่นช่างซ่อมอยู่ ตอนนี้แผ่นดินไหวมากเลยตอนอยู่กรุงเทพอะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมอะ งั้น เดี๋ยววันนี้ขอไม่อัดคลิปไปนานเลย อาจจะไม่ได้อัดคลิปไปนานเพราะว่าฝนตกหนักด้วยนะ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มุ้งก็ซักแล้วนะ ซักหนักมาก แล้วก็เอาหัวเตียงมาตั้งไว้ตรงจากหัวกลายเป็นปลายเท้า แล้วก็จากปลายเท้ากลายเป็นหัวเตียง คือมันเป็นอะไรที่แบบนอนสะดวกนะ นอนสะดวกอยู่ คือก็นอนหลับสบายนะ วางของได้ด้วย อ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไร อย่าลืมคอมเมนต์อายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร อยู่จังหวัดอะไร อำเภออะไร หมู่บ้านอะไรนะ ซึ่งผมจะไม่ย้ายไปอยู่กรุงเทพแหละ กรุงเทพไม่ใช่บ้านเกิดนะ นี่บ้านเกิดนะ เนี่ยบ้านเกิด มุ้งซักแล้วนะ ฝนตกหนักมากอะทีนี้ มันยังมีสิมๆ อยู่นะ บ๊ายบายนะทุกคน